สวัสดีค่ะวันนี้เรามาพูดถึงพิธีการสวดมนต์เพื่อเพิ่มพลังแผ่นดินแล้วก็พิธีการ เททองหล่อนะคะในส่วนของกองบัญชาการกองทัพไทยนะคะที่มีการสร้างนะคะพระที่มีชื่อว่าพระพุทธมหาจักรพรรดิอมรรัตนนาคาธิบดีนะคะซึ่งเป็นพระที่ผบ.อ๊อฟนะคะพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยสร้างขึ้นเพื่อที่จะ นำมาอัญเชิญมาประดิษฐานที่กองบัญชาการกองทัพไทยนะคะเพื่อเป็น ที่เคารพเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวเสือป่านะคะกองบัญชาการกองทัพไทยแล้วก็จะ มีพระพุทธรูปในขนาดเล็กนะคะที่จะส่งให้หน่วยต่างๆของกองบัญชาการกองทัพไทยนำไปประดิษฐานด้วยนะคะในโอกาส วันสถาปนาครบ 64 ปีของกองบัญชาการกองทัพไทยนะคะแต่ว่าพิธีนี้เนี่ยเป็นที่จับตามองนะคะเพราะว่าหนึ่งนอกจากเป็นพิธีใหญ่ที่จัดขึ้นโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะ แล้วผู้บัญชาการทหารสูงสุดแล้วก็โอ้โหเรียกได้ว่ากำลังพลของกองทัพไทยทั้งหมดเนี่ย19,000 คนเนี่ยนะคะได้พร้อมใจกันเขียนข้อความนะคะแล้วก็บทอธิษฐานนะคะลงในแผ่นทองคำทั้งหมดเนี่ย19,000 แผ่นนะคะเพื่อนำมาเป็น เรียกว่าอะไรเอานำมาเททองหล่อเพื่อที่จะเป็น พระพุทธมหาจักรพรรดิอมรนะครับพระองค์นี้นะซึ่งพิธีเนี่ยจัดขึ้นในวันเสาร์ 11 พฤษภาคม 2567 นะส่วนใหญ่พิธีแบบนี้เนี่ยตามความเชื่อเนี่ยเขาก็จะจัดวันเสาร์นะเพราะว่าวันเสาร์เนี่ยเป็นวันที่เขาเรียกว่าดวงแข็งโดยช่วงเช้านะฮะ เขาก็ช่วงประมาณสัก 8:45 เนี่ยเขาจะเป็นพิธีการเททองหล่อก่อนนะคะโดยครั้งนี้นะคะก็มีนะคะท่านพระวรงคตนะคะวิริยะธโรนะคะหรือว่าหลวงตาม้านะคะจากพิษณุโลกนะคะได้มาทำพิธีให้นะซึ่งในกองบัญชาการกองทัพไทยแล้วก็คนในแวดวงเนี่ยจะรู้ดีว่าหลวงตาม้าเนี่ยไม่ค่อยไปไหนไม่ค่อยจะเดินทางไปไหนแต่ครั้งนี้เนี่ยท่านพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะคะพร้อมด้วยพลตรีกฤษณะผู้ทองนะคะผู้บัญชาการ มณฑลทหารบกที่39นะคะซึ่งเป็นเพื่อนสนิทเตรียมทหารรุ่น24ด้วยกันเนี่ยก็นิมนต์นะให้ท่านมาทำพิธีสวดเพื่อเพิ่มพลังแผ่นดินนะคะเพิ่มกำลังให้แผ่นดิน ซึ่งถามว่าทำไมต้องมีการสวดแบบนี้นะอันนึงถ้าเราคิดเองเนี่ยก็คือแหมประเทศก็เกิดความวุ่นวายนะเกิด ปัญหามีเรื่องนั้นเรื่องนี้อุบัติเหตุเรื่องอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ดูเหมือนสถานการณ์มันดูคุกรุ่นน่ะนะฮะก็มีรายงานข่าวว่าท่านพลเอกทรงวิทย์เนี่ยก็เหมือนกับว่าโดยความเชื่อนะคะแม้ว่าพลเอกทรงวิทย์เนี่ยจะจบจากสหรัฐอเมริกานะในร้อย VMI นะดูเป็นคนรุ่นใหม่นะแต่ว่าความเป็นคนไทยเนี่ยก็ยังเต็มเปี่ยมนะก็คือมีความเชื่อว่าก็จะต้องมีการสวดมนต์นะเพื่อที่จะให้กำลังพลของกองทัพไทยรวมทั้งพี่น้องประชาชนนะที่มาร่วมในช่วงเช้าเนี่ย 2,500 กว่าคนเลยนะมาร่วมกัน ในพิธีนี้นะแล้วก็ ที่สำคัญก็คือว่าตามความเชื่อนะเขาบอกว่าคนที่เป็นทหารหรือว่าเป็นนายฐานชั้นผู้ใหญ่เป็นนายพลเนี่ยมาร่วมด้วยจะมีพลังในการที่จะแบบเขาเรียกว่าอะไรในการที่จะอธิษฐานมากขึ้นเพราะว่าที่กองบัญชาการกองทัพไทยเนี่ยมีพระบรมราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะองค์จอมทัพไทยซึ่งเป็นที่เคารพบูชาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยบรรยากาศโดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรแล้วเนี่ยก็เลยทำให้พิธีนี้เนี่ยถูกจับตามองมากนะโดยมี3อดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะก็คือมีพลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์นะฮะพลเอกวรพงษ์สง่าเนตรแล้วก็ พลเอกสุรพงษ์สุวรรณอัตนะฮะ มาร่วมพิธีด้วยนะมาร่วมสวดร่วมเพ่งพลังนะฮะสวมชุดขาวนะใส่ชุดขาวมานะเพราะฉะนั้นนะคะช่วงเช้าเนี่ยก็เป็นพิธีที่สำคัญนะที่เราเห็นภาพนะก็คือมีพระภาวนาจารย์นะก็คือจะเป็นพระเกจิชื่อดังต่างๆเนี่ยนะเรียกได้ว่ามาจากทั้งสี่ทิศเลยนะฮะเหนือใต้อีสานกทมนะฮะก็มานั่งปรกอธิษฐานจิตนะฮะ ในห้วงที่ มีพิธีเททองหล่อพระพุทธมหาจักรพรรดิอมรนี้ด้วยนะฮะซึ่งนะขออนุญาตอ่านนะเพราะว่าจำชื่อ พระต่างๆเนี่ยวาสนาจำไม่ได้นะหนึ่งมีพระเดี๋ยวนะขอดูนิดนึงพระราชพัฒนากรนะหลวงพ่อสมชายฉันทสโรนะฮะวัดปริวาสราชสงครามอันนี้กรุงเทพนะแล้วก็มีพระครูรัตนสิกขการนะหลวงพ่อประสูติปิยธรรมโมนะฮะจากวัดถ้ำพระพุทธโกสีหรือว่าวัดในเต่าจังหวัดตรังนะฮะแล้วก็พระอาจารย์ปัทวีปภากโรนะฮะหลวงพ่อตู่นะฮะที่ อยู่ที่สำนักสงฆ์ทศพรบ้านสิงห์จังหวัดยโสธรแล้วก็พระครูบาเสาห้า ปัญญาวชิโรจากสำนักสงฆ์อุตตมะศรีสุขที่แม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะฮะก็มาร่วมกันนั่งปรกนะฮะเพื่อ เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์นะฮะคือพระระดับเกจิเนี่ยมานั่งสวดแล้วก็เพ่งกสิณนะเพ่งทุกอย่างไปที่ องค์พระเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะฮะคือช่วงเช้าเนี่ยก็เป็นช่วงของการเททองหล่อนะฮะพอช่วงเย็นเนี่ยนะฮะก็เป็นพิธีสวดมนต์เพื่อเพิ่มกำลังแผ่นดินช่วง 6 โมงเย็นเลยนะฮะก็เปิดให้ประชาชนเนี่ยเข้ามานะฮะร่วมสวดมนต์ด้วยนะไม่ใช่แค่ทหารนะฮะมีประชาชนเนี่ยเข้ามาเนี่ยก็ 1,500 คนนะนอกนั้นก็จะเป็นทหารนะฮะซึ่งในพิธีนี้นะหลวงตาม้าเนี่ยก็เป็นประธานนะในการเขาเรียกว่าสวดนำสวดนะแล้วก็ได้บรรยายธรรมด้วยนะโดยในงานนี้เนี่ยพลเอกทรงวิทย์นะฮะก็ใส่ขาวนะรวมถึงคุณปัญญาดานะฮะนายกสมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทยแล้วก็นายทหารชั้นผู้ใหญ่ของกองทัพไทยทั้งหมดเนี่ยมาร่วมกันนะฮะสวดมนต์เพื่อเพิ่มกำลังแผ่นดินนะฮะสวดมนต์แบบนี้เนี่ยมีรายงานว่าหลวงตาม้าเนี่ยทำเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วแต่ปีนี้เนี่ยผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลเอกทรงวิทย์คิดว่าควรจะต้องทำให้ใหญ่เลยนะครับแล้วก็เพื่อที่จะระดม ทั้งทหารและพี่น้องประชาชนเนี่ยมาร่วมกันส่งกำลังใจเพ่งกสิณทุกอย่างเพื่อเพิ่มกำลังให้แผ่นดินด้วยนะเพราะฉะนั้นก็จึงมาจัดที่กองบัญชาการกองทัพไทยที่ถนนแจ้งวัฒนะนี่แหละค่ะนะก็เรียกได้ว่าคนอาจจะมองว่าเอ๊ะทหารเนี่ยมาผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาจัดสวดมนต์แบบนี้เนี่ยเอ๊ะมีอะไรหรือเปล่านะสมัยก่อนก็อาจจะมองว่าเอ๊ะเป็นฤกษ์เป็นยามอะไรหรือเปล่านะแต่ว่า ได้มีการตรวจสอบนะก็คือเป็นเรื่องของการ อยากให้ประเทศเนี่ยสงบเรียบร้อยนะไม่อยากให้มีเรื่องมีราวอะไรนะพลเอกทรงวิทย์เนี่ยก็จึงได้จัดพิธีนี้ขึ้นมานะโดยเฉพาะประเด็นหลักเลยก็คือต้องการจะหล่อพระพุทธรูปขนาดใหญ่เพื่อที่จะมาประดิษฐานที่กองบัญชาการกองทัพไทยนี่แหละแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีการสวดมนต์เพื่อเพิ่มกำลังแผ่นดินด้วยนะไม่ได้มีวาระ แอบแฝงซ่อนเร้นใดๆนะที่คนอาจจะเกรงว่าเอ๊ะทหารทำพิธีแบบนี้เพื่อให้ทหารมีกำลังมากขึ้นหรือเปล่าในเรื่องของความเชื่อเรื่องดวงอะไรหรือเปล่านะฮะแหมนะอันนี้ก็ถ้าใครคิดแบบนั้นก็เป็นอีกเรื่องนึงนะแต่ว่าในข้อเท็จจริงเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการเพิ่มกำลังแผ่นดินอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อไงเพราะว่าประเทศเราเนี่ยก็ไม่ได้ทำบุญประเทศมานานนะตั้งแต่ยุคพลเอกประยุทธ์เนี่ยว่าจะทำก็ไม่ได้ทำสักทีตอนมาพอมายุคคุณเศรษฐาก็ยังไม่ทำนะนี่มา8 เดือนกว่าแล้วก็ยังไม่ได้มีพิธีทำบุญอะไรใหญ่ขนาดนั้นเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการทำบุญใหญ่แล้วก็สวดมนต์เพื่อเพิ่มกำลังแผ่นดินด้วยค่ะอันนี้ก็เป็นในส่วนของกองบัญชาการกองทัพไทยนะคะเพื่อความสงบของประเทศค่ะ แต่พิธีนี้นะคะก็เป็นที่ฮือฮานะคะเพราะว่าก็เกิดพระอาทิตย์ทรงกรดด้วยนะคะซึ่งคนทั่วไปอาจจะบอกว่าเอ้ยมันเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะที่พระอาทิตย์พอช่วงร้อนๆมากแต่วันนั้นวันเสาร์ต้องบอกว่าพื้นที่อื่นของกทมเนี่ยนะคะฝนตกหนักหรือบางพื้นที่ก็ฟ้าครึ้มฝนปลอยปลอยตลอดเลยนะคะแต่ว่าที่ แจ้งวัฒนะที่กองบัญชาการกองทัพไทยเนี่ยโอ้โหฟ้าแจ้งสว่างแล้วก็เกิดพระอาทิตย์ทรงกรดขึ้นด้วย